สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 นะสำหรับชาวราศีพิจิกจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ ก็มาดูกันนะดวงชะตาชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เปิดขึ้นมาได้ The Judgment นะ จริงๆไพ่ Judgment เนี่ยมันดีในแง่ที่ว่าคุณต้องใครทำไงก็ได้อย่างนั้นอ่ะ ดีไหมถือว่าดีไหมก็น่าจะดีนะคะ คือแปลว่าอะไรคุณจะได้รับความเป็นธรรมอ่ะในกับชีวิต ในขณะเดียวกันจะหมายถึงว่าคุณเองก็จะได้โอกาสที่จะทำอะไรบางอย่างด้วยนะคะ เพราะจริงๆคือมันจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าที่ผ่านมาเราทำตัวยังไงด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะถูกคนอื่นเขาโกงไปอย่างเงี้ยใครก็ตามที่มันมาโกงคุณอย่างเงี้ย คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับความเป็นธรรมมากขึ้น อย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นคือ ก็อย่างน้อยๆนะคะ อย่างน้อยๆก็ยังถือได้ว่าได้อะไรกลับมาบ้าง คุณได้10 เหรียญด้วยนะ ดีเหมือนกันนะคะ นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณมีกรณีพิพาท เอาอย่างนี้กันนะ กรณีพิพาทที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับเอกสาร หรือเกี่ยวข้องกับคดีความอะไรอย่างนี้นะคะ เรื่องใดก็ตามนะ คุณจะได้รับความเป็นธรรมอ่ะ ถูกโกงก็จะถูก ถ้าเขามาโกงเราอะนะ <coughs> หรือแม้กระทั่งคนที่เขา <laughs> เราเองก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อด้วยได้เช่นเดียวกัน <laughs> ไม่ได้หมายความว่าเราจะเขามาโกงเรา คือหมายความว่าหนึ่งคือ มันจะมีลักษณะที่ว่าโอ้โห คุณได้ไพ่ มันมีแนวโน้มเหมือนกับว่ามีกรณีพิพาทเลยนะ เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ เรื่องทางกฎหมาย เรื่องการโกหกหลอกลวง การอย่างนี้แหละ การฉ้อโกงอะ คิดว่านะ เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยก็เอาเป็นว่าคุณ ถ้าคุณโดนอ่ะ อย่างที่บอกไปตั้งต้นนะคะ ได้รับความเป็นธรรมแน่นอนนะคะ ความจริงก็คือความจริงหนีไม่พ้นนะจ๊ะ ก็อุปสรรคเขาเรียกอะไรปัญหาก็คงน่าจะจบลงได้ด้วยดีแหละนะ น่าจะจบลงได้ด้วยดีทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะคะมันเป็นเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ การลงทุนทางธุรกิจนะคะ หรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจร่วมกับคนอื่นเนี่ยนะคะ โดยที่แบบจะต้องลงทุนในปริมาณในวงเงินที่สูงเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่คุณเองควรจะต้องแบบหาคำปรึกษาไม่ใช่หาที่ปรึกษาที่ดีด้วยนะคะ หรืออาจจะต้องปรึกษาผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ในการที่ลงทุนบางครั้งเนี่ยความที่เวลาที่เราได้ offer อะไรมาเนี่ยเราต้องมีการพิจารณาที่แบบรอบคอบนะ ต้องดูแผนการดำเนินงานที่ดีด้วย รวมไปถึงการดูผลตอบแทนที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนก็ตามที่มันมีความเสี่ยงเนี่ยคุณก็ ยังไม่จำเป็นต้องทำนะ คือเขาเรียกไม่ต้องรีบร้อนแล้วกัน ถ้าในเรื่องของการลงทุนนะคะ อย่ารีบร้อนนะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆคิดก่อน แล้วก็ ต้องพิจารณาให้รอบคอบ ใช้ข้อมูลให้มากๆนะ ตอนนี้ คือจุดสำคัญของการลงทุนของคุณในครั้งนี้คือแบบ ข้อมูล ข้อมูล แล้วก็ข้อมูลนะคะ <laughs> ข้อมูลก่อนตัดสินใจนะคะ ใช้ข้อมูลให้เยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางครั้งเนี่ย offer ที่มันเข้ามาบางครั้งเนี่ยคือแบบ มันอาจจะมาจากคนที่เรา ใกล้ชิด การลงทุนในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นการลงทุนกับคนที่เราแบบ สนิทด้วย นะคะ เป็นเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าสนิทกันนะคะ แล้วก็มีความคุ้นเคยเป็นอย่างดี หรืออาจจะไม่ถึงคนที่แบบเขาอาจจะเห็นลู่ทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มาบอกเราเลยมาชักชวนอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่า เราเองก็ต้องแบบใช้สติเยอะๆนะ เพราะบางที offer พวกนี้เนี่ยมันอาจจะเคลือบ <laughs> มันอาจจะเคลือบด้วยอะไรบางอย่างที่แบบเราไม่รู้อะ ใช่ป่ะ บางทีเขาอาจจะแบบ หวังดี เขาอาจจะหวังดีนะ คือในนี้ก็ยังไม่เห็นว่า คือเพราะว่าไอ้7ดาบเนี่ยมันตีความว่า มันมีความเสี่ยง เสี่ยงแล้วก็ มันเป็นการร่วมลงทุน ลงทุนแล้วเงินมันเยอะ ไอ้ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นก็ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ระบาดเหลือเกินนะคะ สารพัดแอปนะ ก็ต้องระวังตรงนี้เอาไว้นะคะ แต่อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่โดนไปแล้วเนี่ย คุณจะได้คืนนะ เอาอย่าใช้คำว่าได้คืนดีกว่า เอาเป็นว่าได้ความเป็นธรรมอะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่า มันจะได้กลับมาเท่าที่คุณลงไปหรือเปล่า คิดว่าคงไม่ได้นะคะ คงจะได้กลับมาติดเดียว ก็คุณคิดดูจาก10เหรียญเหลือ3เหรียญอะ มันจะได้เยอะไหมล่ะ นะ ต้องระวังอะ อย่าให้ความโลภมันบังตานะคะ ระวังไว้ให้มากๆ ในกรณีที่นะคะ ที่ ใดๆก็ตามนะคะ เวลาที่มี offer มา มันคงไม่มี offer มาแค่อันเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการลงทุนเนี่ย อย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อคุณใช้ ข้อมูลที่ดี มีการวางแผนที่ดีนะคะ มีการตัดสินใจที่แบบชัดเจน มีทิศทางที่ชัดเจนว่าจะไปทิศทางใดอย่างเงี้ย ตรงนี้เนี่ยคือแบบว่าแผนที่ดี ความมีระเบียบวินัยเนี่ย การ control ที่ดี ทุกสิ่งอย่างที่ดีเนี่ย มันจะทำให้แผนเราแบบ move ไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าคุณจะประสบความสำเร็จ นะคุณได้ไพ่สำเร็จมา2ใบเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่า แนวทางในการลงทุนทางธุรกิจเนี่ยมันมีได้หลายแบบได้หลากหลาย high risk high return แต่ถ้าเกิดว่า ความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นคุณสามารถ control ได้ เขาเรียกอะไรเวลาทำแผนนะมันไม่มีหรอกแผนที่จะ perfect 100% ไม่มีนะคะ ต้องเข้าใจก่อนนะไม่มีทุกแผนการทำงานมันมีความเสี่ยงทั้งนั้น แต่กึ๋นมันอยู่ที่ว่าคุณจะบริหารจัดการความเสี่ยงนั้นๆได้ยังไง ถ้าเกิดว่ามีที่ปรึกษาที่ดีนะคะมีแผนการที่ดีมีวิธีการรับมือที่ดี โอกาสประสบความสำเร็จจะสูงมากคุณดูได้ไพ่ประสบต้อง2ใบ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าลงทุนด้วย Data นะคะลงทุนด้วยข้อมูลแล้วก็การคิดวิเคราะห์ ความสำเร็จมันจะอยู่ไม่ไกลจากตัวเรานะคะสามารถทำได้นะ ดีด้วยนะคะทำได้ดีด้วยเพียงแต่ว่าก็พยายามหลบเลี่ยงอะไรที่มันแบบ อย่าให้มันเสี่ยงเยอะหรือถ้าเกิดว่ารู้เสี่ยงก็รับมือหาวิธีการรับมือเนี่ยดีทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่กำลังมองหา offer ดีๆใหม่ๆในชีวิตเนี่ยก็ดีนะคะเพราะ นั่นหมายถึงว่าใครที่แบบเพิ่งจะสำเร็จการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยคนที่แบบหรือคนที่ต้องการที่จะหางานใหม่เปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสสูงนะคะที่จะได้งานที่ดีด้วยนะคะงานที่ได้เงินดีนะ แต่ว่ามันต้องเป็นงานที่แบบ ในลักษณะที่เป็นการวิเคราะห์ ทำการวิเคราะห์ข้อมูลหรือเป็นพวกที่แบบประเภทที่แบบว่า ต้องเป็นงานที่อาศัยความมีวินัยสูง อะไรทำนองนี้ซึ่งแน่นอนอาจจะเป็นงานทางด้านทางการเงินก็ได้นะคะหรืออาจจะไปถึงเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ย ก็ได้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคุณด้วยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคนที่มีประสบการณ์การทำงานที่ดีเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้ offer ที่ดีก็ตามนั้น <laughs> ตอนนี้คือแบบว่า คือมันเหมือนกับว่าช่วงนี้มันเหมือนกับเป็นช่วงที่แบบเขามองหา specialist อะ เพราะอะไรเพราะว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจถูกไหมมันแย่ไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรคือคนที่ data analyzing อะ data processing พวกนี้จะหางานได้ง่าย เพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะชีวิตมันเปลี่ยนแปลงถูกไหม ตอนนี้ธุรกิจก็ต้องปรับตัวนะคะการวิเคราะห์ข้อมูลจะเข้ามามีอิทธิพลสูงมาก นะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เรียนเกี่ยวกับพวก data processing แล้วโดยเฉพาะคนที่มีความสามารถในการวิเคราะห์ ความเสี่ยงหรือแบบประเมินอะไรประเมินค่าหรือการวางแผนงานที่ดีอะไรอย่างเงี้ยผู้ที่ประสบการณ์ทางด้านนี้ โอกาสที่จะได้งานเนี่ยสูงมากนะคะแล้วก็ได้เงินดีด้วย เอางั้นดีกว่านะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กจบใหม่น้อยๆแล้วจะทำไม่ได้มันก็ไม่เชิงนะคะคุณก็ได้แต่ว่าคุณก็ต้องแบบเรียนรู้งานให้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรรู้จักที่จะแบบ เขาเรียกอะไร รู้จักที่จะแบบ ทิ้งความเชื่อเดิมๆของตัวเองด้วยนะเพื่อที่จะรับการเปลี่ยนแปลงอะ รับการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อาจจะต้องแบบเขาเรียกอะไรแม้แต่ทั้ง เขาเรียกอะไรคนที่อายุเยอะๆแก่ๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาที่ต้องมาทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย ที่มัน มีแนวโน้มที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณเองก็ต้องปรับตัวด้วยนะคะต้องทิ้งความเชื่อเดิมๆหรือความคิดเดิมๆด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นคือมันไม่ใช่เฉพาะแบบว่า specialist คือคนที่เป็นแบบเจ้าของกิจการคนที่เป็นแบบผู้บริหารระดับสูงเนี่ยบางครั้งก็ต้องฟังเด็กด้วยนะคะฟังเขาเรียกฟังความคิดใหม่ๆ ทำอะไรพวกเนี้ยคือต้องแบบปรับเปลี่ยนวิธีคิดต้องรู้จักที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ต้องรู้จักที่จะเอาข้อมูลมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์มากขึ้นเพื่อที่จะแบบสามารถที่จะแบบตัดสินใจได้อย่างถูกต้องอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้คือดีนะคือเอาเป็นว่าถ้าช่วงนี้นะเป็นการทำงานที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องร่วมมือร่วมใจกับคนอื่น นะคือถ้าทำงานร่วมกับคนอื่นได้ ทำงานร่วมกับคนที่แบบ มีวัยวุฒิที่แตกต่างกันได้ ทำงานร่วมกับคนที่แบบมีความเชื่อมีทัศนคติที่แตกต่างกันได้อย่างเงี้ย โดยที่แบบว่าจะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับคนอื่นเนี่ยอันนี้ก็คือเอาเป็นว่าคือเรื่องการทำงานร่วมกับคนอื่นจะเข้ามามีอิทธิพลสูงมากนะคะ แต่แน่นอนว่าความสำเร็จมันก็รอคุณอยู่ด้วยนะคะ ทำงานณตอนนี้คือดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจริญเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามรวมไปถึงเรื่องของฐานะทางการเงินรวมไปถึงในเรื่องของการลงทุนทางธุรกิจทุกอย่างณตอนนี้คือมีแนวโน้มที่ดีนะคะแต่ก็ based on การตัดสินใจของคุณนะอย่าลืมนะคะว่าทุกอย่างมันจะดีได้ไม่ได้แปลว่าเปิดไพ่ดีแล้วมันจะดีไม่ใช่ <laughs> ทุกอย่างจะดีได้คือมันต้อง based on นู่นนี่นั่นนะคะมันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะอย่างที่บอกนะคะคือตัดสินใจดีด้วยนะใช้ข้อมูลที่ถูกต้องด้วยมีการวางแผนที่ดีด้วยมีการวิเคราะห์ที่ดีด้วยมีผู้ร่วมงานที่ดีด้วยทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันนะคะนั่นแหละคุณถึงจะประสบความสำเร็จในระดับสูงเนาะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากน้อยสำหรับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ